ไข่ไข่เจียวคลุกข้าวครับ อันนี้ของคนหรือของหมาครับเนี่ย
ของหมา
ของหมานะ คนอยากกินมาก นี่ ปุ๊กลุก เสือ โคล่าหมีไม่อยู่วันนี้หมีไม่อยู่นะ เหลือสามตัว หมีไปบ้านย่า
ไม่มีอะไรให้กิน เจียวไข่
ปุ๊กลุกนี่ ลุกได้แล้วหนึ่ง นี่ เสือ เสือได้แล้วนี่ เสือของเสือนะ โคล่า นี่สุดหล่อโคล่ามาแก่ ได้ครบแล้ว
หมาเน่า